呃、嗯。 and we found a test อืมเออลุงพูดได้ยังไงอันนี้ก็ D4 ก็ฟังมันมดนไปแน่หลยครับแต่นี้ผมก็เล่นจบไงแล้วเล่นจบนครับแล้วก็อามาเล่นหนึรอบไม่โดนเอ้ย

ก็จ,จุยเพราะหน้าเรียบร้อยก็จะเล่นให้พาตเดียวผ่านถึงน้อยห้าเลยมามินิเกมมาดูกันจะแบทเอนดิ้งหรือกู o เอนดิ้งกันอ๋อด่านแมงก็วะผมอันนี้เราต้องไปต่อตัวให้ครบนะหรือถ้าใครมีแบบกู o เอนดิ้งบอกด้วยนะผม อันนีนะ้ตรงไปนี่คือจอบเลยเราจะต้องมาตรงนี้จุลิลมต้นเมื่อกี้หรือใช่ไหมก้อนนี่แล้วก็ตรงนี้มันจะมีทางให้ลงไปแม่ลงมาละแล้วก็ไปตรงนน้นตรงนน้นมือเคยกอยู่ข้างบนเป็นยังไงอะมื เราจะจบแบบแบดเอนดิ้งแล้วอัไนเนี้ยเด็กมันอยู่ตรงนี้เราต้องเอาเค้กมาให้มันมือยนล่งมือเฮ้ยเค้กอยู่ข้างบนโอ,อล้ลาก่อนมาะคืนที่สองมาละสปริงแทบมาละ Oh, yeah. oh Hey, man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are, like, prehistoric. I uh, think they were, like, training tapes for, like, other employees or something like that. Hello. So, I thought we could, like, have them playing, like, over the speakers as people walk through the attractions. Dude, that makes it feel I'm not going to believe this. We found one, a real one. Uh, gotta go, man. It's in there somewhere. I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man. Chuck, you in the middle. Hello. Uh, uh, uh. Welcome to your new career as a performer and entertainer for Freddy Fazbear's season. These tanks will provide you. Information on how to handle, take a moment to, slash, climb out of mascot costumes. Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suits. So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents, slash injury, slash death, slash irreparable and grotesque naming can occur. First discuss how to operate the mascot. Oh, yeah, but I see, yeah, maybe. Form. วอ,องบอลลูนบอยโผล่มาจากหน้าจอให้ดนะีใช้เยอะต้องนิ่งถอดเท้าอ,ออกด่วออนอะไรเสียไม่ไมีแต่งงานเรียบร้อยแล้วใช้เยอะไม่ได้ก็บ่นนานจังวะในในหนึ่งนิ้งบ่นชั่วโมงกว่าอ่าไป่ได้ตรงนี้สิพี่ มันคือไทม์ไทม์ไทม์แมทริกซ์ไทม์แมทริกน์อากาศปลอมตัวดีไหมเนี่ย เฟรดี้เฮ้ยเฟรดี้อยู่ไหนฮะเฟรดี้อ๋ออยู่นี่ไม่ใช่เออจะเรียกมันออกมาทำไมอยู่เนี่ยเน่เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เออตรงนี้แหละไม่มีไหนสักไหนสามสามเอเอ็มสักทีจะได้ไป yup. ไหนสักต่ออือหือ จะเล่นได้จบภายในพนาร์ทเดียวหรือเปล่าหรือไม่ก็ต้องมีพาร์ทสองต่อแน่นอนใช่หั่นไงนั่นไงยท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้วิธีป้องกันก็คือรีบเอาอันนี้ออกหรือไม่ก็เปลี่ยนห้องครับผมอย่าอยู่ค้างเฉยนะในคอมนี้มันเร็วมากแต่ในโทรศัพท์นี้มันก็จะหลอกเราช้าหน่อย แต่ก็พยายามอยัให้มันหลอกเราได้ตุดตุดตุดเร็ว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 เ้วทไมมันอันนี้นานขึ้ตรงนี้ผมชอบทำอย่างนี้ไว้นะเพื่มออกมาออกมาณนี้ ดูซ้ายดูขวาไม่มีเปิดกาจะยังกาจะยังกาจะยังอย่างอย่างเออเอ้ยเสียงนี้โอ้ยอย่ามาเกียเสียงนี้ไม่ได้แล้วอ่ะหายไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่เสียแล้ว ทิบหายแล้วโอ้โนโอ้ให้แมนให้แมนมาดีอยู่ตรงนี้ฮะอย่าทำอะไรนะให้แมนมาดีแมนแมนเฮ้ยมาสแมนมาสแมนเฮ้ยมันไปนู่นละวิ่งไปอย่างเร็วเลยเฮ้ยบอลลุนบอลโอ้เกือบ เออมันไปหนหรอเฮ้ยไปเล่นเลยไปเล่น,เลนนะวิดีโอเออเลิกไปเล่น,เลนนะคงจะต้องมีพาร์ทองไปเล่นเล,นเลยยานะยาเลย,ยามาละมาละจะลง,งล โอ้โหนั่นไงชัดเจนเนี่ยไปแล้วอืมเปิดตรงนี้ไว้นะผมถ้ามันมาแล้วก็ทาให้มันไปต่ออย่างนี้เรื่อยๆอ่านั่นแหละนั่นแหละข้างบนอ่า พอ,อแค่นี้ได้ไหมอ่ะเหนื่อยแล้วไม่อยากเล่นต่อแล้วเออเดี๋ยวเล่นมินิเกมนะเฮ้ยเกมนี้เราต้องไปข้างบนนะอะไม่โอ้อะไม่เออเฮ้ยบ้า บ่เอ้ยได้ยังไงเออจบไปแบบนดิ้งเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย